สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม
จะไม่มีคนไปสอน
เกมอะไรวะ
โอเค เข็มขัดสั้นฮีโร่
เกม Roblox นะครับ กับ map Sonic อาร์ พี นะครับ อันนี้ตัวละครผมผมก็ปั้นตัวละครผมขึ้นมาเนี่ย ตามรูปโปรไฟล์นะครับเนี่ย แต่อาจจะไม่เหมือนกันนิดนึงนะครับ เอาละครับผมจะมาเล่นตัวละครที่กินไลแลนด์กินแลนด์
อืม อ่ากดมาง่ายๆ
เออหุ้ยแหลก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 
<laughs>
โอเคลื่น
เขาบอกว่ามันมีกฎนะครับกฎง่ายๆที่จะมาอยู่ที่นี่ มีประตูอยู่ด้านข้าง ถ้าไม่เห็นด้วยกับผมลงไปได้เลย กฎง่ายๆก็คือคริสเตียโนโรนัลโดเป็นนักบอลที่เก่งที่สุดในโลก
อยากตีเสียงเท้าอะ
<laughs> แล้วมันเกี่ยวกันไหมเนี่ย
ตินไหม ผมบอกต้องปิดไปสองขีดก่อน
ทุกคนเห็นด้วยกับผมไหม
เดี๋ยวติด เดี๋ยวเดี๋ยวโดนติด
แหมเข็มขัดสั้นกันเลยทีเดียวแบบนี้ อือฮึอันนี้อะไร
เอ้ย
เดี๋ยวนะ มีแกะ มีม้าลาย เฮ้ย
โปรโซนิกเห็นไหม
โอ้
<laughs> โอเคไม่โปรแล้ว
แค่มันกระโดดชนโดนเออโอเค
วันนี้
โอเคโอเค
โอ้
อีกทีที่ดีพัว เยี่ยม อืม อันนี้
โปรโซนิกครับเขาเป็นโปรโซนิก ใส่นี่ I am Pro
นั่นไงเข็มขัดสั้นคือมั่วได้ใจนะครับ
Sonic
ไนโตรอินดี
นี่
อืม ขว้างได้สวย ชึบชึบอ่าฮะ
ถึงเวลาของผมแล้ว
โอเค
หวังว่าทุกคนคงไม่มึนหัวนะโรลเลอร์สเก็ต What the hell
นึกว่าจะ
โอเค
ปาได้สวยๆปาอัดหน้า อ่ามาดูอีกทีนึง นี่นะครับ
มีใครปะ ไม่มีผมจะไปโลกอื่น
แล้วเด็กหลบนะครับแล้วหัวมันก็เลยกระแทกกำแพง ฮีโร่
ไม่มีครับเดี๋ยวผมไปโลกอื่นกันเถอะ วิว
โอเค
นี่
อืม ตีแบบนี้สิ โอ้โอ้น้องโอ้ น้องไม่อยากต
นี่
ี
นี่ไงนี่
น้อง อุ้ย น้องน่ารัก น้องไม่อยากตี พวก
สมัครแกมผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างนะครับ
อันนี้ จริงๆแล้วเป็นพวกลูกอม พวกลูกกวาดอะไรร่วงลงมาเนี่ย แต่น้องไม่อยากตี น้องน่ารักนะครับ
เอ้ย
โกอิง อยากเป็นสาวฟีฟ่า อยากเป็นสาวฟีฟ่า
เซิร์ฟวีผมก็ได้
โอ้ my god
โอ้ ไม่